สวัสดีครับครับก็หมอมี สิ่งที่จะมาช่วยสร้างคุณภาพชีวิตนะครับนะฮะในเรื่องของการทำให้เรามีความสุขมีสุขภาพดีแล้วก็มาปลอดจากโรคและที่สำคัญคือแก่ช้าลงนะครับ สิ่งที่จะแนะนำก็คือว่าเราจะเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดในทะเลนะครับมานำเสนอนะครับเพราะว่า สิ่งมีชีวิตแรกของโลกเนี่ยหลังจากที่โลกเย็นลงเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตเริ่มเกิดขึ้นในทะเลนะฮะเราจะเห็นว่าสัตว์ทะเลนั้นตัวใหญ่มากนะครับนะฮะแล้วก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วช่วงนี้แต่เราจะเห็นว่าเราได้อะไรจากทะเลบ้างนะครับนี่เรามาดูนะครับว่า เราจะนำเสนอนวัตกรรมการชะลอวัยนะครับสร้างความแข็งแกร่งของกระดูกต้านมะเร็งนะด้วยแร่ธาตุจากสาหร่ายทะเลขั้วโลกมาจากไหนนะครับนี่เราจะเปรียบเทียบระหว่างว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี สารสมุนไพรนะครับนะก็นับร้อย ที่อยู่ในสมุนไพรสามสิบเก้าชนิดจากปัญจาเราจะเห็นว่าในพื้นดินเนี่ยเขาก็จะมีคุณค่าของสมุนไพรขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นทะเลเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุสำคัญซึ่งเราไม่เคยรู้จักนี่เยอะนะครับในการ ข้อแนะนำของกรมอนามัยสาธารณสุขเนี่ยแนะนำให้เรารับประทานแร่ธาตุเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชนิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของคนที่มีสุขภาพดีเนี่ยมี การพบว่ามีแร่ธาตุในร่างกายคนเราเนี่ยเกือบเกือบเจ็ดสิบชนิดครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยสนใจแร่ธาตุอื่นๆนะแต่วันนี้เนี่ยเรานำเสนอแร่ธาตุตัวนี้นะครับนะกล้าบอกได้ว่าในประเทศไทยยังไม่มีใครมีนะครับ อ่าฮะอ่า อ่าสีแดงที่เห็นเนี่ยมันคือแร่ธาตุที่กรมอนามัยแนะนำ แต่ว่าสีสีน้ำเงินเนี่ยก็คือแร่ธาตุที่เขาไม่เคยสนใจเลยว่าเราจะได้รับหรือเปล่าแต่วันนี้เราจะได้รับแร่ธาตุทุกอย่างนะครับในการที่จะได้ ได้ดื่มซีมินของเราทุกๆวัน นะเราดูนะครับว่าสูตรของเราเนี่ยก็ประกอบก็เป็นสาหร่ายทะเล นะครับเราเดี๋ยวมาดูนิดนึงแล้วกันนะฮะนะเราเอามาจากไหนนะฮะสาหร่ายชนิดนี้เนี่ยเป็นสาหร่ายทะเลซึ่งจะเติบโตใน สายน้ำอุ่นนะครับมันอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มีกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นมาเชื่อมกันแล้วก็จะเกิดอุณหภูมิและกระแสน้ำและสารอาหารที่เหมาะที่สุดแร่สาหร่ายก็เติบโตขึ้นนะครับและในระหว่างที่เขาเติบโตเนี่ยเขาจะสะสมเอาแร่ธาตุจากทะเลเข้ามา แน่นอนครับหลักๆก็จะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายรวมแล้วทั้งหมดเจ็ดสิบชนิดด้วยกัน คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเขาก็เก็บเกี่ยวอยู่ที่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์นะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ไม่มีการปนเปื้อนเลยไม่อนุญาตให้มีเรือเดินทางเข้าไปเพราะมันอยู่บริเวณขั้วโลกนั่นเองนะแล้วก็ได้รับการ นะฮะการผลิตที่มันได้มาตรฐานนะครับ มีการควบคุมการผลิตอย่าง ดี แล้วก็มีความ ปลอดภัยมากๆนะครับนะ นี่เรามาดูว่า สาหร่ายเนี่ยนะครับมัน มีโครงสร้างซึ่งเป็นของสิ่งมีชีวิตแบบพิเศษเป็นรังผึ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แร่ธาตุนะฮะเริ่มตกผลึก มันก็จะตกผลึกอยู่ในเซลล์ของสาหร่ายดังนั้นมันจะไม่เหมือนกับ แร่ธาตุที่อยู่ในก้อนหินนะครับและให้เข้าใจว่าวันนี้เรากำลังได้รับแร่ธาตุที่มีชีวิตเพราะว่ามันเกิดขึ้นในขณะที่สาหร่ายยังมีชีวิตอยู่ นะเมื่อมันสะสมแร่ธาตุไปถึงจุดหนึ่งเมื่อมันตายเนี่ยเขาก็จะเก็บเกี่ยวเอาสิ่งนั้นขึ้นมาเราจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็นรังผึ้งนี่คือเป็น เนื้อเยื่อของสาหร่ายนะครับแล้วส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นหินปูนทั่วไปซึ่งเราได้รับแคลเซียมก็จะได้รับในรูปแบบของหินปูนซึ่งแน่นอนนะครับว่าเทียบกับแร่ธาตุที่เรานำเสนอวันนี้เนี่ยไม่ได้เลย เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของแร่ธาตุซึ่งมีลักษณะเป็นรังผึ้ง นะครับแล้วก็เวลาที่มันตกผลึกเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับผลึกด้านซ้ายเป็นแคลไซต์เนี่ยเป็นผลึกของแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือเป็นผลึกของแคลเซียมที่ไม่มีชีวิตแต่เมื่อมันไปตกผลึกอยู่ในเซลล์ของเนื้อสาหร่ายเนี่ยมันจะเป็นผลึกแบบเป็นแผ่นนะครับก็เป็น vaterite กับ aragonite ก็ เป็นแบบ <coughs> เป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบเข็มแล้วก็เป็นแบบแผ่น พวกเราดูนะครับว่าแบบที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยจะละลายน้ำไม่ดีเลยมีพื้นผิวที่น้อยนะสัมผัสกับกรดในกระเพาะเนี่ยนะครับได้แบบน้อยนิดนะดังนั้นเนี่ยการรับประทานแคลเซียมเสริมเนี่ยจึงดูดซึมได้น้อยมากนะครับประมาณแค่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นผลทำให้บอกว่าทำไมกินแคลเซียมกระดูกไม่ได้แข็งอย่างที่คิดหมอเล่าให้พวกเราฟังเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ หมอก็มีการจอยกับเพื่อนๆได้ไปทานอาหารกันตอนเย็นๆทุกอาทิตย์เนี่ยนะก็จะมีข่าว เรื่องของคุณแม่ คุณพ่อซึ่งมีปัญหานะครับเชื่อไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยดูแลเรื่องหัวใจดีมาก ดูแลเรื่อง สุขภาพรวบรวมดีมากแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเคยเสริมนะครับแต่ว่าพอมีปัญหาคือว่าหกล้มนิดหน่อยนะครับนะฮะกระดูกหักครับแล้วว่าไปนอนโรงพยาบาลพอนอนโรงพยาบาลปุ๊บไม่ได้เคลื่อนไหวหายใจน้อยลงติดเชื้อในปอดติดเชื้อกระแสเลือดเสียชีวิตแบบที่ไม่น่าเป็นไปได้ เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยทั้งๆที่เป็นมีลูกเป็นหมอ ได้รับการเสริมแคลเซียมแต่กลับไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งของกระดูกได้อย่างที่คิดก็เพราะว่าแคลเซียมที่ได้นำไปนั้นมันประสิทธิภาพไม่พอ เราถึงได้นำเอาแคลเซียมที่เป็นสุดยอดมาให้พวกเรานะครับอ่านี่ครับเราดูนะครับว่า ในเครื่องดื่ม ไปไหนแล้วมีคนขโมยไป <laughs> อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ครับ นะฮะ มันต้องอยู่ในรูปสารละลาย เราไม่ต้องละลายมันเราละลายมาให้แล้ว นะครับนะเป็นสารละลายของ สาหร่ายที่ถูกบดแล้วละลายน้ำทั้งหมดเลยนะครับนะในนี้มีแคลเซียมมีแมกนีเซียมและแร่ธาตุอีกรวมแล้วเจ็ดสิบชนิดนะครับอย่างหมออยากจะบอกนะครับว่าในร่างกายในอวัยวะ ของคนที่แข็งแรงเนี่ยจะต้องมีแร่ธาตุมากกว่าสิบห้าอย่าง ยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่าแร่ธาตุเหล่านั้นแม้จะมีปริมาณน้อยแต่จะมีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาชีวเคมีทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยมันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทำให้เราไม่แก่ครับใครก็ตามที่ไม่อยากแก่เนี่ยต้องทานแร่ธาตุจากทะเลที่เรากำลังนำเสนอนี่แหละครับน่าสาวๆชอบแน่เพราะว่านอกจากเรื่องแก่แล้วเนี่ยเรื่องกระดูกเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าโครงสร้างชีวิตมันคือกระดูกนะครับถ้ากระดูกหักกระดูกไม่แข็งแรงเนี่ยถึงหัวใจจะแข็งแรงนะแต่คุณภาพชีวิตจะแย่มากเพราะว่าเราจะปวดเราจะเจ็บแล้วที่สำคัญคือมันจะมีปัญหาในอายุเยอะขึ้นเราจะเคลื่อนไหวได้น้อยลง เราดูนะครับว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นตัวหลักแน่นอนเพราะว่ามันเป็นแร่ธาตุที่มีมากที่สุดในร่างกายเราแต่มีแมกนีเซียมด้วยแล้วก็มี แร่ธาตุเล็กๆน้อยๆอีกเจ็ดสิบอย่าง แล้วหมอบอกเลยนะครับว่าถ้าเราให้แคลเซียมโดดๆเนี่ยมันจะมีปัญหาในการดูดซึมเพราะว่าการดูดซึมมันเป็นแบบมีประจุดังนั้นมันต้องการประจุหลากหลายของแร่ธาตุอื่นๆทั้งบวกทั้งลบเข้ามาปะปนกันในรูปของแมทริกซ์ก็คือรวมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วช่วยกันนำการผลักดันเอาแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราเห็นไหมครับว่าการที่กินแร่ธาตุอย่างเดียวเนี่ย ให้ประโยชน์ได้น้อยเราจะต้องกินรวมๆกันนั้นเราถึงออกมาเป็นภาพรวมของแมทริกซ์แมทริกซ์ก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วทำงานด้วยกันเห็นไหมครับนี่ก็คือเหตุผลว่ามันจะต้องมาด้วยเป็นแบบทั้งชุดอย่างนี้นะครับ เราดูต่อนะครับนั้นเราดูว่าคราวนี้เนี่ยมีงานวิจัยแบบทันสมัยมากๆนะครับงานวิจัยบางอย่างเพิ่งวิจัยเสร็จแล้วกำลังจะตีพิมพ์แต่กำลังคือเรียกว่ายังไม่ตีพิมพ์แต่ได้ออกมาเป็นข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่า Product ผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลสารอาหารยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับในหัวข้อของสารอาหารชะลอวัยโอ้โหเป็นไงครับอยากชะลอวัยใช่ไหม นี่คือสารอาหารที่ได้รางวัลครับได้ถ้วยทองไว้นี้มานะครับ นะฮะในงานนูตรา ในงาน Vital Food ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะครับนั่นนี่เป็นการการันตีถึงงานวิจัยนะครับเป็นแร่ธาตุเห็นไหมครับแร่ธาตุจากสาหร่ายสีแดงดูดซึมได้ดีนะครับมีแร่ธาตุผสมอื่นมากมายนะครับนะเอานี้ก็หมอจะหมอจะเสริมงานวิจัยเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมให้พวกเราเห็นนะครับว่าในผู้หญิงวัยก่อนหมดประจำเดือนก่อนก่อนหมดก็คือในช่วงที่วัยมีประจำเดือนจริงๆมันงานวิจัยก่อนหน้ามีประจำเดือนด้วยเพราะว่าเด็กเนี่ยควรจะต้องเริ่มสะสมธนาคารกระดูกเนี่ยธนาคารของความของแคลเซียมเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับมันเพื่อจะเพื่อเมื่อเรามีอายุเยอะขึ้นหลังอายุยี่สิบห้าปีมีแต่จะน้อย ยังไงไม่มีวันมากเท่ายี่สิบห้า เพียงแต่จะทำให้มันน้อยลงให้น้อยที่สุดทำให้กระดูกมีความแข็งแกร่งอยู่จนกระทั่งร้อยปีเราก็จะเดินคล่องนะครับนะไปไหนมาไหนได้สะดวกไม่ ไม่มีโอกาสเกิดอาการกระดูกหักได้อีกนะครับนะในผู้หญิงวัยก่อนหมดประจำเดือนนะก็เพิ่มความแข็งแกร่งของกระดูกหลังหมดประจำเดือนก็เพิ่มความแข็งแกร่งของกระดูกได้นะครับนะเราดูนะครับว่านะสามารถที่จะชะลอวัยต้านอักเสบต้านมะเร็งดังนั้นอย่าไปมองว่า ซีมินนี้คือแคลเซียมอย่างเดียว แน่นอนครับเขาคือแคลเซียมในรูปแบบที่โดดเด่นมากๆนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขามีเพื่อนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องสุขภาพของเราเนี่ยนะครับนะเป็นเพื่อนที่แข็งแรงด้วยนะครับนะเราสามารถที่จะชะลอวัยต้านอักเสบต้านมะเร็งนะครับเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง นะมาดูนะครับเอาหมอผ่านไปเร็วนิดนึงนะครับนะการศึกษาในหลอดทดลอง นะครับพบว่าเขาทำให้ เซลล์สร้างกระดูกเนี่ยเพิ่มการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นนะในหนูทดลองนะครับนะก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกนะครับนะในในในคนนะครับเขาทดลองกันเป็นขั้นตอนนะครับตั้งแต่ในหลอดทดลองในหนูทดลองแล้วก็ในคนนะครับพบว่านะฮะเพิ่มการสะสมแร่ธาตุ ลดการสลาย เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยเมื่อหลังอายุยี่สิบห้าปีมันจะเพิ่มการสลายลดการลดการเสริมความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะมีแต่ความอ่อนแอลงเอาแอลงแต่ว่าพอให้ตัวซีมินเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าความแข็งแกร่งกลับคืนมานะครับ เราดูนะครับเราดูมุมซ้ายสุดมุมต่ำสุดแล้วนะครับเราเห็นว่าการเลี้ยงเซลล์กระดูกในหลอดทดลองเนี่ย นะฮะ ให้แคลเซียมเหมือนกันเลยครับแต่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเทียบกับการให้แคลเซียมจากซีมินหรือคือให้ซีมินนั่นแหละ เราเห็นนะครับว่าสีแดงเนี่ยก็คือมวลกระดูกที่เพิ่มขึ้น นะขณะที่เมื่อผ่านไปยี่สิบแปดวันเนี่ยนะครับ จะดูเมื่อผ่านไป ยี่สิบแปด วันเนี่ยนะครับผ่านไป ยี่สิบแปด วันเนี่ยนะนี่คือด้านที่ทานซีมินเราจะเห็นว่าการสะสมของกระดูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นภายใน ยี่สิบแปด วันเนี่ยนะนี่ก็คือสีของมวลกระดูกและแคลเซียมที่เพิ่มขึ้นนะครับนะและถ้าเกิดเพิ่มวิตามินดีเข้าไปอีกสีก็จะยิ่งเข้มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่า อันนี้เป็นการเรื่องการต้านอักเสบนะครับหมอพยายามบอกกับพวกเราเสมอเลยว่าการอักเสบที่ไหน การเสื่อมเกิดขึ้นที่นั่น นะครับการตายเกิดขึ้นที่นั่นการกลายพันธุ์เกิดขึ้นที่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการชะลอการอักเสบคือการชะลอวัยคือการป้องกันมะเร็งป้องกันโรคหัวใจทุกอย่างป้องกันได้นะครับนะก็จะมีการนะนะการศึกษาเรื่องการลดกิจกรรมของการอักเสบลงนะครับในหนูทดลองเนี่ยลดการอักเสบเนื้อเยื่อเปื่อยของลำไส้ใหญ่ลดเนื้อเปื่อยของผิวหนังเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการอักเสบของลำไส้ใหญ่การอักเสบของผิวหนังเนี่ยล้วนดีขึ้นอย่างชัดเจนนะ แล้วก็ศึกษาในคนเนี่ยเราก็จะพบว่า ในข้อเข่าเสื่อมครับนะไม่น่าเชื่อนะครับปกติเนี่ยเราคงไม่คิดว่าโรคเข่าเสื่อมเนี่ยนะสี่สิบ ห้าสิบก็เป็นแล้วนะครับยิ่งคนอ้วนหน่อยเป็นเบาหวานหน่อยอะไรประมาณนี้เราจะพบว่าการให้ซีมินเนี่ยสามารถลดการอักเสบได้ดีกว่าการรับประทานกลูโคซามินไอ้ ไม่ใช่นะครับอันนี้ นี่ก็คือ กลูโคซามินซัลเฟตเนี่ยซึ่ง เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารของยุโรปเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นตัวที่สามารถชะลอและลดอาการปวดข้อเพิ่มการเดินของคนที่เป็นข้อเสื่อมได้แต่เมื่อเทียบกับซีมินนะครับเราจะเห็นว่านี่คือ การลดอาการปวดของคนไข้ข้อเสื่อมนะครับนะลดปวดเนี่ยคือยิ่งอ่าคือยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับเห็นไหมครับว่าสีน้ำตาลเนี่ยคือการให้ เอความินน่ะคือชื่อของเขาเนี่ยของฝรั่งชื่อเอความินเอควาก็เป็นน้ำแหละของเราเลยเปลี่ยนชื่อเป็นซีเพราะว่ามันเป็นน้ำทะเลนะครับของเขาเขียนว่าเป็นน้ำเฉยๆเราจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอาการปวดลดลง การติดของข้อลดลง กิจกรรมการเดินได้ยาวขึ้นนะครับนั้นรวมแล้วเนี่ยนะดีขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหนี่เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับเมื่อเทียบกับกลูโคซามินซัลเฟตเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นยาต้านโรคข้อเสื่อมที่ถือว่าดีที่สุดนะครับแต่ปรากฏว่า พอให้ซีมินเนี่ยโดยไม่ต้องให้กลูโคซามินนะพอให้คู่กันกับยิ่งแย่อีกนะครับนะให้ซีมินเนี่ยปรากฏว่าลดอาการปวดเพิ่มการเดินนะครับระยะทางเพิ่มการเดินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ เราเราดูต่อนะครับเรื่องต้านมะเร็งนะครับ นะแล้วก็นี่ปีหนึ่งเจ็ดนี่นะครับโหล่าสุดใหม่ๆเลยครับก็ทำมาหลายปีนะแล้วก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะพบว่าสามารถลดอุบัติการการเกิดมะเร็งของลำไส้ใหญ่ลดการ เกิดติ่งเนื้องอกซึ่งเป็นอาการของก่อนที่จะเป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ได้นะครับนะแล้วก็ลดการเกิดเนื้องอกที่ตับในหนูทดลอง นะอันนี้เราดูนะครับว่าหนูที่มีการกระตุ้นให้เกิดการอักเสบและการกลายพันธุ์ก็คือพยายามให้กรดไขมันอิ่มตัวให้กรดไขมันโอเมก้าหกเยอะๆเพื่อให้เกิดการอักเสบมันจะเกิดมะเร็งเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่พอให้ซีมินไปเนี่ยปรากฏว่ามะเร็งไม่เกิดเห็นไหมครับนะนะซึ่งพวกเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยทานอาหารซึ่งมีไขมันสูงอยู่ตลอดเวลาโอกาสที่จะเกิดการกลายพันธุ์มันก็จะมีตามไปด้วยนะท่านถ้าเกิดเรารับประทานรับประทานซีมินคู่กันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการอักเสบลดลงโอกาสที่จะกลายพันธุ์ลดลงนะครับก็ป้องกันมะเร็งได้ นะครับเราดูต่อนะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะฮะเราจะเห็นว่าสถานการณ์ของการศึกษาวิจัยเมื่อปีหนึ่งห้าล่าสุดเลยนะครับการศึกษาศึกษาในมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเราพบว่าคนไทยนะเราดูนะครับนี่คือข้อความต้องการนะครับเฉลี่ยก็ประมาณแปดร้อยถึงพันหนึ่งเอาแปดร้อยแล้วกัน นะครับผู้หญิงผู้ชายต้องการแปดร้อยแต่ปรากฏว่านี่ครับ ใครอยู่อีสานบ้าง โอ้ย แค่นี้นะนี่นะหมอยกมือก่อนเลยนี่แหละนี่แหละนะ คนอีสานเนี่ยโอ้โห เขาบอกว่างานวิจัยปีหนึ่งห้านะครับพบว่า คนไทยเนี่ย โดยเฉพาะชาวอีสาน ชาวกรุงเทพใครอยู่กรุงเทพบ้าง แหมหน้าตาไม่ให้ <laughs> นะ แล้วทุกภาคในเด็กพวกเราคิดดูสิครับในเด็กซึ่งเป็นช่วงซึ่งจะมีการสะสมแคลเซียมมากที่สุดดันกินแคลเซียมน้อยกว่าสี่ร้อยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบหมอถึงบอกว่า สถานการณ์เรื่องกระดูกพรุนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลย ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าเราจะต้องมา เสริมแคลเซียมที่มี คุณสมบัติอย่างที่หมอเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยแหละครับว่าวันนี้เราต้องเริ่มแล้วอ่าเอาเราดูต่อนะครับถ้าได้รับแคลเซียมไม่พอแน่นอนครับนะมันจะทำให้คุณภาพชีวิตแย่ เพราะว่ากระดูกมันเป็นที่เกาะมันเป็นที่รับน้ำหนักของร่างกายเรานะอยากให้เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับนะเราดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยแม้แต่คนปกติอย่าว่าแต่คนท้องคนทำงานหนักนะครับนะฮะซึ่งจะต้องใช้ ต้องการแคลเซียมเยอะขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องสถานการณ์กระดูกพรุนในประเทศไทยได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักวิธีการเสริมแคลเซียมที่ดีนะการเสริมเนี่ย ฟังไว้อย่างหนึ่งนะครับเสริมเยอะ จะยิ่งดูดซึมน้อย โอเคไหม กินทีเดียวเยอะๆเนี่ยจะดูดซึมน้อยเปอร์เซ็นต์การดูดซึมจะลดลง เก็ตไหมครับ สมมุติว่าเรากิน ร้อยหนึ่งเนี่ยมันอาจจะดูดซึมสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอกินพันหนึ่งทีเดียวเนี่ยมันจะเหลือสิบห้าโอเคนึกออกไหม เข้าใจไหมครับเพราะมันล้นอ่ะ มันเยอะเกินฉันก็ดูดไม่ได้น้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นกินเยอะไม่ได้แปลว่าจะช่วยใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นกินครั้งละไม่ต้องเยอะเนี่ยได้ประโยชน์นะครับนะ แล้วก็โอกาสที่จะไปสะสมอยู่ตามเนื้อเยื่อหลอดเลือดต่างๆก็ลดลงนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยของเราจะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของแปดร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแต่จริงๆแล้ว หนึ่งซองก็พอ หรือแน่นอนอยากจะกินสองก็ได้สามก็ได้เพราะว่าสามก็ไม่เยอะเกินเพราะว่าเราบอกว่ากินครั้งละน้อยแต่ดูดซึมดีใช่ไหมครับอ่านั่นปริมาณที่เราทำมาให้เนี่ยก็เป็นปริมาณที่เรียกว่าเป็นปริมาณที่สามารถดูดซึมได้เต็มที่นะครับ เรามาดูนะครับต่อมานะฮะเราก็จะบอกว่าเราก็จะให้แมกนีเซียมร่วมด้วยเพราะว่าการให้แมกนีเซียมร่วมกับแคลเซียมเนี่ยจะ ป้องกันการสะสมของแคลเซียมที่ผนังหลอดเลือดนะครับนะแล้วก็ลดปัญหาเรื่องเมตาบอลิกนะลดน้ำตาลลดไขมันอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นข้อดีของการรับประทานซีมินเห็นไหมครับว่ามันเป็น แคลเซียมในรูปของผลึกพิเศษที่เกิดขึ้นเฉพาะในสาหร่ายชนิดนี้เท่านั้นนะครับนะฮะอยู่ในรูปที่เป็นเครื่องดื่มละลายมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีเม็ดเลยเลยละลายเรียบร้อยนะครับทานลงไปพับสัมผัสกับผนังกระเพาะอาหารนะครับดูดซึมเข้าไปได้เลย อันต่อมานะครับปริมาณเท่านี้เนี่ยนะครับเป็นปริมาณที่ทำให้มีการดูดซึมได้สูงสุดนะครับแล้วก็อร่อยอร่อยไหม โอ้โห นะครับอ้าวเรามาดูอีกนะนะ ลดอักเสบชะลอวัยชะลอเข่าเสื่อมใช่ไหมครับต้านมะเร็งได้นะครับงานวิจัยวันนี้เนี่ยกำลังลุดไปข้างหน้าแล้วก็กำลังทำเพิ่มเติมนะครับนะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง โรคหัวใจอีกนะครับนะฮะติดตามมาสี่ปีห้าปีเนี่ยพบว่าอุบัติการณ์การเกิดโรคเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับเคสที่ไม่ได้กินซีมินเนี่ยนะครับเห็นเห็นชัดเลยว่าทานซีมินเนี่ยได้ประโยชน์ครอบจักรวาล เรามาดูต่อนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรายังมีน้ำสตรอเบอรี่นะครับนะทานน้ำสตรอเบอรี่ทุกวันนะครับเพราะว่ามันจะมีโอ้ยสารพัดนะแอนโทไซยานิน โปรแอนโทไซยานิดินนะครับสารพัดมากมายนะแล้วก็มีไฟซิตินซึ่งเป็นฟลาโวนอยด์ที่พบมากทำให้ผิวสวย อยากสวยไปนานๆป่ะ โอ้ถูกต้องเลยนะครับนะทั้งไม่แก่ทั้งสวยด้วยนะครับนะอยู่นานแต่เหี่ยวๆก็ไม่เอานะครับนะอยู่นานด้วยเต่งตึงไว้ด้วยดีกว่านะโอเคเลยนะฮะอ่านะครับอันนี้ก็มีอะลาจิกนะครับทำให้ผิวขาวใสขึ้นนะครับและดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทุกเรื่องนะครับได้ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระจาก น้ำจากน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น พลังงานนิดเดียว นะครับประมาณยี่สิบกว่าเคประมาณยี่สิบ จริงๆมันวิเคราะห์ได้ประมาณยี่สิบสองประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า เค ประมาณ ยี่สิบห้า เค ยังไงก็ไม่อ้วนแต่ได้ประโยชน์ครบไหมครับอ่าถ้าคิดว่าเรามีความเสี่ยงในเป็นวัยใกล้หมดประจำเดือนหรือวัยหมดประจำเดือนไปแล้วนะครับหรือว่าในช่วงเด็กเราอาจจะไม่ค่อยได้กินเราเป็นคนกินนมไม่ได้ทานนมแล้วรู้สึกท้องเสียอะไรประมาณนี้แนะนำว่าอาจจะเพิ่มเป็นหนึ่งเช้ากับเย็นสามารถที่จะกินแล้วอยู่ท้องนะครับกินแล้วรู้สึกว่าเออมันจะมีฟรุกโตสอยู่บ้างนะครับจากน้ำสตรอเบอรี่นะครับเราไม่เติมน้ำตาลนะครับนะแต่ว่า พลังงานที่ได้เนี่ยมันเป็นพลังงาน จากธรรมชาติที่มากับน้ำผลไม้นั่นเอง ทาน หนึ่งซองก็ได้สองซองก็ได้สามซองก็ได้นะครับ